สวัสดีค่ะ วันนี้ครูน้อยหน่าจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องมาตราตัวสะกด มาตราแม่กดจะมีพยัญชนะดอเด็กเป็นตัวสะกดที่ตรงตามมาตรา เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ อ่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ฝึกอ่านคำแม่กด กาด กออาดอกาด จาด จออาดอจาด ดาด ดออาดอดาด ตาด ตออาดอตาด บาด บออาดอบาด ปาด ปออาดอปาด อาด ออาดออาด ขาด ขออาดอขาด ถาด ถออาดอถาด ศาสตร์ สออาดอศาสตร์ หาด หออาดอหาด คาด คออาดอคาด ฟาด ฟออาดอฟาด ลาด ลออาดอ วาด วออาดอวาด สาดน้ำ วาดรูป สะอาด ผักกาด เสื้อขาด เด็กๆได้ชมคลิปแล้วนะคะ ที่สำคัญเลยอย่าลืมไปฝึกอ่านทบทวนนะคะ ถ้าชอบคลิปที่ครูน้อยหน่าทำก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ